สวัสดีค่ะ ท่านผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 และผู้ที่ต้องการยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดิฉันพันตำรวจโทหญิงฐิติกนิการูปขจร รองผู้กำกับการกลุ่มงานส่งเสริมงานสอบสวน 1 สถาบันส่งเสริมงานสอบสวน จะมาประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ตามประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข การยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย พ.ศ. 2562 ตามข้อ 4 ได้กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยดังนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะ ท่านจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้ผ่านการอบรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามหลักสูตรที่คณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติรับรอง ซึ่งได้แก่หลักสูตรดังต่อไปนี้ 1. หลักสูตรของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ 2. หลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 3. หลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุข 4. หลักสูตรของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย 5. หลักสูตรของมหาวิทยาลัยขอนแก่น 6. หลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้า 7. หลักสูตรของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ 8. หลักสูตรของมหาวิทยาลัยพะเยา 9. หลักสูตรของมหาวิทยาลัยทักษิณ 10. หลักสูตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 11. หลักสูตรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ 12. หลักสูตรของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ 13. หลักสูตรมหาวิทยาลัยเกริก 14. หลักสูตรมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ 15. หลักสูตรมหาวิทยาลัยสวนดุสิต 16. หลักสูตรมหาวิทยาลัยบูรพา 17. หลักสูตรมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา 18. หลักสูตรมหาวิทยาลัยรามคำแหง 19. หลักสูตรสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและกำกับการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ. 20. มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และสุดท้ายคือหลักสูตรของสำนักงานศาลยุติธรรมค่ะ และคุณสมบัติข้อที่ 2 นะคะ ท่านจะต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์แก่การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เรื่องต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะต้องห้าม ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เคยได้รับโทษจำคุก โดยพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ 2. เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ หรือคนวิกลจริต จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 3. เป็นบุคคลล้มละลาย 4. เป็นผู้มีอิทธิพลหรือชื่อเสียงในทางพาลหรือทางทุจริต หรือเสื่อมเสียในทางศีลธรรม 5. เคยถูกเพิกถอนการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัตินี้ และยังไม่พ้น 5 ปี นับถึงวันยื่นคำขอรับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยค่ะ เรื่องต่อมานะคะ เป็นเรื่องการเตรียมเอกสารในการสมัครขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ 1 ชุด ต้องรับรองสำเนา 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 1 ชุด ต้องรับรองสำเนา 3. สำเนาใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามี ต้องรับรองสำเนา 4. สำเนาวุฒิการศึกษา ต้องรับรองสำเนา 5. สำเนาหลักฐาน รับรองการผ่านการอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ต้องรับรองสำเนา 6. สำเนาหนังสือรับรองประสบการณ์การทำงานด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ถ้ามี ต้องรับรองสำเนา 7. รูปถ่าย สี หน้าตรง แต่งกายสุภาพ ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด 1 ถึง 1.5 นิ้ว ถ่ายมาแล้วไม่เกิน 6 เดือน นับแต่วันยื่นคำขอ เขียนชื่อนามสกุลหลังรูปทุกใบ รูปใบที่ 1 นะคะ ให้ใช้กาวหรือกาวสองหน้า ทาด้านหลัง แล้วติดรูปดังกล่าวลงบนแบบทก01 ส่วนรูปที่ 2 อาจใช้ถุงซิปล็อก หรือใส่ซอง แล้วเย็บที่ซองให้ติดกับแบบทก01 โดยห้ามเย็บให้โดนรูปถ่าย เพราะรูปดังกล่าวจะต้องนำมาติดกับบัตรประจำตัวผู้ไกล่เกลี่ย ถ้าหากท่านเย็บโดนที่รูปจะทำให้รูปไม่สวยงามนะคะ กรณีเป็นทหารหรือตำรวจ หากใส่เครื่องแบบ การแต่งกายต้องถูกระเบียบ ผมสั้น สีเครื่องแบบเป็นปัจจุบัน พื้นหลังสีขาวนะคะ และสำหรับแบบคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย หรือแบบทก01 ทางเจ้าหน้าที่จัดวางไว้ให้ท่านแล้วนะคะ ท่านสามารถหยิบนำไปกรอกได้เลยค่ะ คราวนี้ถึงขั้นตอนการกรอกแบบทก01 นะคะ โดยจะเริ่มทีละขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 รูปถ่าย ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ค่ะ รูปถ่ายใบที่ 1 ให้ท่านใช้กาวหรือกาวสองหน้าติดด้านหลัง แล้วติดรูปดังกล่าวลงบนแบบทก01 ส่วนรูปใบที่ 2 นะคะ ให้ท่านใส่ในถุงซิปล็อก หรือใส่ซอง แล้วเย็บซองให้ติดกับแบบทก01 โดยเย็บไว้ที่มุมของแบบทก01 โดยไม่ให้เหล็กเย็บกระดาษโดนรูปถ่ายนะคะ 2 ค่ะ เขียนที่ท่านสามารถกรอกสถานที่ที่ท่านไปยื่นคำขอ ได้แก่ สถานีตำรวจนครบาล สถานีตำรวจภูธร กองบังคับการตำรวจนครบาล 1-9 และตำรวจภูธรจังหวัดในทุกจังหวัดที่ท่านยื่นคำขอ ตัวอย่างเช่น สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน สถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑล กองบังคับการตำรวจนครบาล 2 หรือตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เป็นต้นนะคะ ข้อ 3 นะคะ วันที่ยื่นคำขอ ท่านสามารถใส่วันยื่นคำขอในวันที่ท่านเดินทางไปยื่นคำขอได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 1.1 การกรอกชื่อนามสกุล ขอให้ท่านกรอกตามความเป็นจริงด้วยตัวบรรจงนะคะ ข้อ 2.2 ข้าพเจ้าได้ผ่านการอบรมหลักสูตร ให้ท่านกรอกว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รุ่นที่ ให้ท่านใส่ชื่อรุ่นของท่านนะคะ ว่าท่านรุ่นที่เท่าไหร่นะคะ หรือท่านอาจจะดูในใบประกาศของท่านได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนตามลงไปค่ะ ข้อ 2 ประวัติส่วนตัว ให้ท่านกรอกตามความเป็นจริงด้วยลายมือบรรจง และใช้เลขอาราบิก ข้อ 3 สถานที่ในการติดต่อหรือส่งเอกสาร ขอให้ท่านกรอกด้วยลายมือบรรจงให้ชัดเจน และใช้เลขอาราบิกนะคะ ข้อ 4 การศึกษากรอกตามความเป็นจริงค่ะ ข้อ 5 อาชีพ กรอกตามความเป็นจริงค่ะ ข้อ 6 ประวัติการทำงานและประสบการณ์ด้านการไกล่เกลี่ย กรอกตามความเป็นจริงค่ะ ข้อ 7 ประวัติการอบรมสัมมนา ท่านสามารถกรอกประวัติการอบรมสัมมนาของท่านตามความเป็นจริงได้เลยค่ะ ข้อ 8 ประวัติทางคดี หากท่านตอบว่าเคย สามารถเพิ่มข้อเท็จจริง อันเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาได้ เช่น สภาพแห่งข้อหา ความเป็นจริงเป็นประการใด ได้แก่ ข้อที่ 1 นะคะ ให้ท่านทำเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมที่คำว่า เคย หรือไม่เคย หรือปัจจุบันถูกดำเนินคดี และระบุคดีลงไปในช่องว่าง ระบุหมายเลขคดี ระบุข้อหา ระบุศาล ระบุผลคดีศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา 2. เป็นหรือเคยเป็นหนี้สินผู้อื่น จนได้ชื่อว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือไม่ ให้ท่านใส่เครื่องหมายในช่องไม่เคย หรือเคย หากเคย ขอให้ใส่เครื่องหมายที่ช่องสี่เหลี่ยม ที่ว่า เคยถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยล้มละลาย เมื่อปีพ.ศ.ใด ศาลใด หรือไม่ต้องคำพิพากษาให้ล้มละลายเพราะเหตุใด หรือเคยต้องคำพิพากษาให้ล้มละลายเมื่อ กรณีที่ท่านมีประวัติการถูกดำเนินคดีอาญาหรือคดีล้มละลาย เมื่อท่านกรอกข้อมูลลงในข้อ 8 แล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา ขอให้ท่านแนบเอกสาร หลักฐานผลของคดีดังกล่าวมาด้วยค่ะ ข้อ 9 การแนบเอกสารหลักฐาน ขอให้ท่านทำเครื่องหมายในช่องที่ท่านแนบเอกสารนั้นๆมาด้วยค่ะ ข้อ 10 ท่านมีความประสงค์ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยในจังหวัดใด ภาคใด ท่านสามารถระบุพื้นที่ที่ท่านประสงค์จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้มากกว่า 1 พื้นที่ โดยที่ท่านเดินทางไปยื่นใบสมัครคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเพียงที่เดียวและครั้งเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านเดินทางไปยื่นใบสมัครคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ณ สถานีตำรวจภูธรบางละมุง และกรอกในข้อ 10 ว่า ท่านประสงค์จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี หรือท่านเดินทางไปยื่นใบสมัครคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ณ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และกรอกในข้อ 10 ว่า ท่านประสงค์จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น สุดท้ายค่ะ ขอให้ท่านลงลายมือชื่อ เซ็นชื่อ และเขียนตัวบรรจงในบรรทัดสุดท้ายนะคะ และถ้าหากท่านมีข้อข้องใจอยากจะซักถามใดๆนะคะ สามารถติดต่อดิฉันนะคะ พันตำรวจโทหญิงฐิติกนิการูปขจร รองผู้กำกับการกลุ่มงานส่งเสริมงานสอบสวน1เบอร์โทรศัพท์ 093-245-9559 และพันตำรวจโทหญิงนารีมานรักธรรม รองผู้กำกับการกลุ่มงานส่งเสริมงานสอบสวน1เบอร์โทรศัพท์ 089-766-5235 ขอบคุณค่ะ